ในฐานะหมอหัวใจค่ะ เรามักจะเจอผู้ป่วยโรคมะเร็งที่เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองหรือว่ามะเร็งเต้านมค่ะ แล้วก็ได้ยากลุ่มเสี่ยงไป ผู้ป่วยเหล่านี้ค่ะ ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ จะมีภาวะกล้ามเนื้อหัวใจทำงานผิดปกติได้ค่ะ ผู้ป่วยส่วนใหญ่มักจะไม่มีอาการค่ะ ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้จะนำไปสู่หัวใจล้มเหลวในอนาคตได้ค่ะการรักษามะเร็งในปัจจุบันก่อให้เกิดเรื่องของภาวะแทรกซ้อนทางด้านหัวใจได้ เสี่ยงมากเสี่ยงน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าสูตรนั้นเป็นสูตรไหนค่ะ สูตรที่เสี่ยงมากเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มยาแอนทราไซคลินหรือว่าที่เราเรียกว่ากลุ่มยาน้ำแดงค่ะ สูตรที่สองที่เสี่ยงเยอะก็คือกลุ่มยามุ่งเป้า หรือว่า anti เฮอร์ ทู ที่ใช้ในผู้ป่วยมะเร็งเต้านม นอกจากทั้งสองสูตรนี้ค่ะ การได้ยามะเร็งชนิดใหม่ที่เป็นเฉพาะเจาะจงอะค่ะ ก็ก่อให้เกิดภาวะแทรกซ้อนทางด้านหัวใจได้เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะก่อให้เกิดเรื่องของตัวหลอดเลือดหัวใจตีบ หลอดเลือดดำตีบ หรือว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะได้ค่ะ
ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เราร่วมมือระหว่างศูนย์มะเร็งและศูนย์หัวใจจนเป็นที่มาของคลินิกหัวใจในผู้ป่วยมะเร็งหรือ Cardio-Oncology Clinic ของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์
คลินิกของเราดูแลผู้ป่วยโรคมะเร็งแบบครบวงจร ในผู้ป่วยโรคมะเร็งที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจ จะมีการประเมินตั้งแต่ก่อนการรักษา มีการติดตามต่อเนื่อง และให้การรักษาในผู้ป่วยที่มีภาวะแทรกซ้อนโรคหัวใจระหว่างการรักษาโรคมะเร็ง เพื่อให้ผู้ป่วยโรคมะเร็งที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ได้รับการรักษาที่มีประสิทธิภาพ และเกิดภาวะแทรกซ้อนน้อยที่สุดค่ะ
คลินิกเรามีการส่งต่อประสานงานระหว่างคลินิกโรคเลือด คลินิกมะเร็ง และคลินิกหัวใจค่ะ
เรามีทีมสหสาขาวิชาชีพประกอบด้วยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคหัวใจ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านมะเร็ง แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโลหิตวิทยา พยาบาล นักกายภาพบำบัด นักเทคโนโลยีหัวใจ เภสัชกร และทีมสหสาขาอื่นๆ ร่วมกันอย่างใกล้ชิด เพื่อดูแลหัวใจของผู้ป่วยมะเร็งในทุกขั้นตอน เมื่อผู้ป่วยได้รับการตรวจจากแพทย์มะเร็ง และพบว่ามีความเสี่ยง เรามีการประสานส่งต่อผู้ป่วยมายังคลินิกรักษาภาวะหัวใจในผู้ป่วยมะเร็ง เพื่อตรวจประเมินเพิ่มเติมอย่างละเอียด เช่น การตรวจเลือด ตรวจอัลตราซาวด์หัวใจ ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ และการทำภาพ เอ็ม อาร์ ไอ หัวใจในผู้ป่วยบางราย เพื่อประเมินความเสี่ยง ติดตาม และเฝ้าระวังผู้ป่วยทุกรายอย่างใกล้ชิด
ที่คลินิกดูแลหัวใจในผู้ป่วยมะเร็งโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ของเรา เรามีการรักษา มีการวางแผนโดยทีมสหสาขา เพื่อให้ผู้ป่วยทุกรายมั่นใจว่าท่านจะได้รับการรักษาที่ปลอดภัย ไม่กระทบหัวใจ และไม่ต้องหยุดยั้งการรักษามะเร็งค่ะ หัวใจของคุณ
หัวใจของคุณสำคัญไม่แพ้
สำคัญไม่แพ้มะเร็ง
มะเร็ง